นิยายเสียงเรื่อง ภารกิจลิขิตดวงใจ แต่งโดย กอใจ บทที่ สิบสี่ ตอนเปลี่ยนชื่อ น้ำมนต์ช่วยพยุงจอมพลลงจากรถตู้ที่คุณอุทัยส่งให้ไปรับลูกชายจากโรงพยาบาล แม้ชายหนุ่มจะขยับตัวได้มากขึ้นโดยไม่ปวดต้นคอแล้ว แต่ก็ยังคอยออดอ้อนให้ภรรยาช่วยเหลือดูแลอยู่ไม่ห่าง เธอพาเขาเข้ามาในห้องนอน จัดหมอนตั้งขึ้น เพื่อให้เขานั่งพิงหัวเตียงได้สบาย เห็นเขานั่งได้ดีแล้ว จึงทำท่าจะเดินไป แต่ก็โดนเขาดึงมือไว้ ที่รักครับ เย็นนี้คุณต้องเช็ดตัวให้ผมนะ เขารีบขอไว้ก่อนทั้งๆที่อีกตั้งหลายชั่วโมงกว่าจะเย็น คุณก็น่าจะขยับตัวเองบ้างนะคะ ให้คนอื่นทำให้ทุกอย่าง เดี๋ยวก็เป็นง่อยหรอก เมื่อวานเธอก็ต้องดูแลเขาตลอดทั้งวัน ไม่ว่าจะป้อนอาหารหรือพาไปเข้าห้องน้ำ บอกให้นอนก็ไม่นอน นั่งกุมมือเธอไว้เหมือนกลัวจะหนีไปไหน ยังดีที่เมื่อถึงเวลาพยาบาลมาเช็ดตัวให้ เธอจึงได้โอกาสออกไปซื้อเสื้อผ้าที่ตลาดนัดหลังโรงพยาบาล จากนั้นก็รีบไปอาบน้ำเปลี่ยนชุด แล้วมานั่งให้เขากุมมือต่อ คิดในใจว่าที่ยอมเพราะนอกจากจะรู้สึกผิดที่เขาต้องมาเจ็บตัวเกินกว่าเหตุ เนื่องจากการกระทำอันไม่คิดหน้าคิดหลังของพี่สาวฝาแฝดแล้ว ยังต้องการตอบแทนที่เขายอมเอาหลังลงพื้น เพื่อกันไม่ให้เธอต้องเจ็บตัวอีกด้วย ทีแรกเธอก็ดีใจที่หมออนุญาตให้เขากลับบ้านได้แล้ว แต่พอมาเจอคำขอแบบนี้ก็ต้องขนลุกขึ้นมาทันที รู้อย่างนี้ขอให้อยู่โรงพยาบาลต่อดีกว่า อย่างน้อยเรื่องเช็ดตัวจะได้เป็นหน้าที่ของพยาบาล ถ้าผมเป็นง่อยขึ้นมาจริงๆ คุณก็ต้องดูแลผมไปตลอดชีวิตนะครับ เพราะมันเป็นความผิดของคุณนั่นแหละที่ทำให้ผมเป็นอย่างนี้ เขาแกล้งพูด ฉันไม่ผิดซะหน่อย คุณนั่นแหละมากอดฉันอยู่ได้ ก็เลยลื่นล้มไปเอง เธอพยายามย้ำว่าเขาลื่นไปเองหลายๆรอบ ไม่รู้แหละ คุณมีความผิดติดตัวอยู่ ยังไงคุณก็ต้องเช็ดตัวให้ผม โอเคตามนั้น จะบ้าเหรอ พูดเองโอเคเอง ก๊อกก๊อกก๊อก พี่พลคะ ขอฝันเข้าไปหน่อยนะคะ โอเคนะคะ เหมือนฝันเปิดประตูเข้ามา โดยไม่รอฟังคำอนุญาตสักนิด โถเอ้ยยายฝันร้าย ยังไม่ทันจะอนุญาตเลย โอเคอะไรเนี่ย ก็เหมือนคุณนั่นแหละ น้ำมนต์พูดพลางหัวเราะเบาๆ วันนี้คุณแม่พาอาจารย์พุ่มมาหาคุณป้ารัตนาค่ะ มาพูดเรื่องจะให้เปลี่ยนชื่อ ฝันเบื่อเพราะเคยฟังมาแล้ว ก็เลยขอขึ้นมาเยี่ยมพี่พลแทน สาวแก้มยุ้ยเจรจาโดยไม่สนความไม่พอใจของเจ้าของห้อง แถมเดินไปนั่งที่โซฟาทั้งที่ไม่มีใครเชิญ อาจารย์พุ่มคือใคร เปลี่ยนชื่ออะไร เปลี่ยนทำไม ชายหนุ่มงง อาจารย์พุ่มคือหมอดูค่ะ เขาจะเปลี่ยนชื่อให้ตามหลักเลขมงคล เนี่ยเดือนหน้าแม่ก็จะพาฝันไปเปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนเป็นชื่อดาวพระศุกร์ ดาวพระศุกร์ แล้วชื่อเหมือนฝันมันไม่ดีตรงไหน ก็อาจารย์พุ่มเขาเอาชื่อมาแปลงเป็นตัวเลข แล้วเขาก็บอกว่าผลรวมเลขของชื่อเหมือนฝันได้ สี่สิบเจ็ด คือไม่ดี ถ้าใช้ชื่อนี้ต่อไปชีวิตจะเหนื่อยค่ะ เธอเล่าอย่างฉะฉาน เพราะจำได้แม่นกับสิ่งที่หมอดูพูด โอ้ยงมงายไร้สาระ จอมพลพอจะขยับได้บ้างแล้ว ถึงแม้นยังมีเฝือกติดอยู่ที่คอ จึงส่ายหัวยิกยิก งมงายอะไรคะ เดี๋ยวพี่พลก็ต้องไปเปลี่ยนเหมือนกันแหละ เพราะอาจารย์พุ่มเขาก็ตั้งชื่อใหม่ให้พี่พลด้วย ชื่อว่าวันอังคาร ฮ่าฮ่าฮ่า น้ำมนต์ปล่อยกากออกมาทันที จริงๆแล้วเธอเคยได้ยินชื่อนี้มาก่อน เพราะลูกค้าคนหนึ่งที่มาดูไพ่ยิปซีกับแม่ ก็บอกว่าเพิ่งไปเปลี่ยนมาเป็นชื่อนี้ แต่เมื่อนึกว่าชายหนุ่มกล้ามโตจอมลามก จะต้องมาใช้ชื่อว่าวันอังคาร ก็รู้สึกว่ามันไม่เข้ากับเขาเอาเสียเลย หัวเราะอะไรน้ำมนต์ไม่ตลกนะ ผมไม่มีทางยอมเปลี่ยนชื่อเด็ดขาด มานี่มา ช่วยพาผมลงไปหาแม่หน่อย จะลงไปทำไมล่ะคะ คนเขาก็เปลี่ยนชื่อกันเยอะแยะ ถ้าเปลี่ยนแล้วมันทำให้แม่คุณสบายใจ ก็เปลี่ยนไปเถอะค่ะ น้ำมนต์พยายามกลั้นหัวเราะ จริงด้วยค่ะ เปลี่ยนไปเถอะ ตามใจแม่ ดูอย่างฝันสิ ไม่เคยขัดใจคุณพ่อคุณแม่เลย ฝันเป็นลูกที่ดีค่ะ เหมือนฝันพูดด้วยความภาคภูมิใจ อีกอย่างที่อาจารย์พุ่มเขาเลือกชื่อนี้ให้พี่พล เพราะจะได้เข้ากับฝันไงคะ นายวันอังคารกับนางดาวพระศุกร์สุริยพันธ์ รวมตัวเลขทั้งชื่อทั้งนามสกุลแล้วก็ออกมาดีเลิศทั้งคู่เลยนะคะ โอ้โห เข้ากันจริงๆด้วย อย่างนี้ถ้ามีลูกจะให้ชื่อดาวพุธหรือว่าวันเสาร์ดีคะเนี่ย น้ำมนต์ถามด้วยความขบขัน ยังไม่รู้หรอก ต้องให้อาจารย์พุ่มบวกเลขให้ ไม่ใช่ชื่ออย่างเดียวนะ ต้องบวกรวมกับนามสกุลแล้วออกมาเป็นเลขมงคลด้วย เหมือนฝันตอบจริงจัง เธอรู้หลักการตั้งชื่อของอาจารย์พุ่ม เพราะนั่งฟังเขาอธิบายสองครั้งแล้ว ครั้งแรกที่บ้านเธอเองเมื่อสัปดาห์ก่อน ส่วนครั้งที่สองก็เมื่อครู่นี้ จอมพลยืนยันจะลงไปข้างล่างให้ได้ อยากไปดูหน้าหมอดูที่บังอาจจะมาเปลี่ยนชื่อที่พ่อเขาตั้งให้ตั้งแต่กำเนิดนัก น้ำมนต์จึงต้องช่วยพยุงเขาโดยมีเหมือนฝันเดินตามมาติดๆ คุณรัตนามักเปิดห้องโถงใหญ่เพื่อต้อนรับแขกซึ่งเป็นโหราจารย์ทั้งหลายให้เข้ามาทำนายทายทักหรือแนะนำวิธีแก้เคล็ดต่างๆเพื่อช่วยเสริมดวงให้ชีวิตเธอและครอบครัวเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป เธอเชื่อมั่นในเรื่องพวกนี้มากและพร้อมจะจ่ายไม่อั้น แต่หลังจากที่รู้ว่าลูกสาวของแม่พอแม่หมอพรซึ่งเธอจ้างให้มาดูไพ่ยิปซีที่บ้านมาหลายปีกลายมาเป็นเมียน้อยของลูกชายบุญธรรมก็เกิดหวั่นใจขึ้นมาว่าจะโดนหมอดูหลอกจึงไม่ได้ให้หมอดูคนไหนเข้าบ้านมาหลายเดือนแล้ว กระทั่งวันนี้ที่คุณอัญชลีพาอาจารย์พุ่มหมอดูเปลี่ยนชื่อตามหลักเลขมงคลมาพบ เธอเห็นว่าภรรยาของเศรษฐีเจ้าของธุรกิจเรือสำราญคนนี้เป็นคนพามาเองก็น่าจะไว้ใจได้จึงเปิดห้องเพื่อต้อนรับหมอดูอีกครั้งหนึ่ง หมอดูวัยเลยกลางคนนั่งอยู่บนโซฟาด้านซ้ายมือของคุณรัตนาและคุณอัญชรี เขาพูดช้าๆแต่หนักแน่นมีท่วงทำนองจังหวะจากโคนในการพูดได้น่าฟัง ชื่อจอมพลถึงแม้ว่ามันรวมกับนามสกุลสุริยพันธ์แล้วจะได้ตัวเลขที่ดีแต่ชื่อต้นสำคัญที่สุดชื่อนี้ทำให้เขาเป็นคนมีทุกข์ซ้ำซากจะต้องมีแผลที่หัวหรือต้นคอ เวลาเลือกเมียก็ไม่พิจารณาให้ดีเสียก่อนชีวิตจะมีแต่อุปสรรค ผมดูจากดวงก็พบว่าเมื่อเร็วๆนี้เขาเพิ่งได้รับบาดเจ็บบริเวณต้นคอมา ชื่อไม่ดีครับควรเปลี่ยนอย่างยิ่ง อุ๊ยแม่นนะคะเจ้าพลเพิ่งจะล้มจนคอเคล็ดต้องใส่เฝือกที่คออยู่เลย แล้วเรื่องเลือกเลือกเมียนี่ก็จริงที่สุดมันไปคว้ายายลูกสาวหมอดูจนๆมาเป็นเมีย ฉันเป็นห่วงจังเลยค่ะแล้วนี่ชื่อวันอังคารคือชื่อที่ดีที่สุดแล้วหรือคะ ดี ดีบ้าบออะไรกันเล่าผมไม่เปลี่ยนนะแม่ โปรดติดตามตอนต่อไป หากคุณต้องการสนับสนุนกอใจให้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป กรุณาอ่านรายละเอียดได้ที่ description ใต้คลิปค่ะ ขอบคุณค่ะ